สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะคะหนึ่งในพืชหลายชนิดก็คือยางพารานั่นเองค่ะซึ่งเกษตรกรบ้านเรานั้นปลูกกันเยอะนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะยางพารานั้นกำลังประสบกับปัญหาเรื่องของราคาที่ตกต่ำนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศหรือแม้กระทั่งตลาดต่างประเทศนะคะซึ่งก็มีความผันผวนอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสกยเองนะคะ ก็กำลังพยายามที่จะแก้ปัญหานะคะ ในส่วนของยางพาราทั้งระบบรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันในจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ
ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ได้กำหนดให้ทุกหน่วยงานดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นลำดับแรก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง หรือสกย.ในฐานะองค์กรหลักในการพัฒนาศักยภาพการผลิต และการเพิ่มมูลค่ายางพารา เพื่อเสริมสร้างสังคมชาวสวนยางสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ได้เร่งเดินหน้ามาตรการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยมีเป้าหมายพัฒนาในด้านราคา ส่งเสริมการผลิตให้มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับยางพารา ได้มีการดำเนินมาตรการมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
ครับในเรื่องของการพัฒนายางพาราทั้งระบบนั้นถึงมีทั้ง 16 โครงการนะครับซึ่งโครงการที่มีความสำคัญและก็โดยตรงต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางโครงการแรกก็คือโครงการที่จะให้เงินกู้สนับสนุนสถาบันเกษตรกรใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน 10,000 ล้าน ซึ่งขณะนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ได้มีการรวบรวมนะครับตัวเลขที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้มีการขอกู้นะฮะผ่านธกส.ส่วนหนึ่งก็ได้มีการอนุมัติไปแล้วนั่นคือโครงการ 10,000 ล้าน ต่อมาโครงการที่มีความสำคัญอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ 5,000 ล้าน ซึ่งเป็นโครงการที่จะให้เงินกู้กับสถาบันเกษตรกรในการนำเงินตรงนี้มาปรับปรุงโรงงานมาสร้างโรงงานใหม่ในการแปรรูปยางนะครับ
ปัจจุบันมีประชากรภาคเกษตรของไทยประกอบอาชีพการทำสวนยางประมาณ 1.5 ล้านครัวเรือน ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการส่งออกและสร้างรายได้เข้าประเทศปีละไม่น้อยกว่า 4 แสนล้านบาท โดยการส่งออกในรูปของวัตถุดิบยาง ได้แก่ ยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควัน ยางแท่ง ยางคอมปาว น้ำยางสด รวมถึงไม้ยางพาราแปรรูป ดังนั้น ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัว จึงส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากราคายางที่ผันผวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ส่วนกลางอีกโครงการหนึ่งในโครงการเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนั้นทางสกยเองก็มีโครงการในเรื่องของการจัดตลาดประมูลยาง ไม่ว่าจะเป็นตลาดประมูลยางท้องถิ่น เป็นตลาดประมูลยางน้ำยางสด หรือตลาดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทางสกยดำเนินการก็คิดว่าส่วนหนึ่งในการที่จะให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ มีผลผลิตอยู่ในมือนั้นสามารถที่จะใช้บริการตลาดที่สกยได้ดำเนินทั้งหมด108ตลาดนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับเราก็มีโครงการในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อที่จะให้มีองค์ความรู้ในการที่จะไปพัฒนายางไม่ว่าในเรื่องของการผลิตยางในการแปรรูปยางหรือการตลาดนะครับเราก็มีโครงการถึง4โครงการในการที่จะสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางในภาวะวิกฤตในช่วงนี้ครับ
และเพื่อเป็นการร่วมมือให้ภาครัฐดำเนินการพัฒนายางพาราทั้งระบบให้บรรลุเป้าหมาย ในสภาวะที่ราคายางพาราตกต่ำเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและแนวคิดในการประกอบอาชีพการทำสวนยางเพื่อความอยู่รอด โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการช่วยสนับสนุนนโยบายที่กระทรวงเกษตรกำลังผลักดัน ให้เกิดเป็นรูปธรรม และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชาวสวนยาง ชาวสวนยางจะอยู่รอดได้ด้วยความเข้มแข็ง บนหลักการพึ่งพาตนเอง เพื่อให้อาชีพการทำสวนยางมีความยั่งยืนต่อไป
เรื่องของการแก้ปัญหานะคะภาครัฐก็พยายามที่จะหาวิธีในการดำเนินการนะคะในขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรเองก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะให้ความร่วมมือด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะได้เวลาแล้วที่เราจะไปติดตามให้กำลังใจน้องๆนะคะ My Little Farm ปี 6 ตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ